สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เปิดตำนานหุ่นพยนต์อาถรรพ์หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า สุดยอดเครื่องรางที่สร้างยากยิ่ง เคยสงสัยไหมว่า เครื่องรางระดับตำนานอย่างหุ่นพยนต์ของหลวงปู่ศุข พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงอภิญญาแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า สร้างขึ้นมาได้อย่างไร วันนี้เราจะมาไขความลับ เบื้องหลังกรรมวิธีสุดซับซ้อนและเข้มขลัง 1. จุดเริ่มต้นแห่งความขลัง ก้านตอกรดน้ำมนต์ไม่ใช่แค่ก้านตอกธรรมดา แต่เป็นก้านตอกที่หลวงปู่ศุขใช้รดน้ำมนต์ประพรมให้พรแก่ญาติโยม ซึ่งท่านจะปลุกเสกด้วยตนเองทุกครั้งก่อนใช้ทำให้ก้านตอกเหล่านี้ซึมซับพุทธคุณและพลังคาถามานับครั้งไม่ถ้วน ถือเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ตั้งต้นเลยทีเดียว 2. สู่การถักทอเป็นหุ่นพยนต์ เมื่อได้ก้านตอกตามตำราหลวงปู่ศุขจะนำมาถักขึ้นรูปเป็นหุ่นพยนต์ท่านเมตตาอธิษฐานจิต จานยันและปลุกเสกเดี่ยวประจุพลังจิตและพระคาถาอันเข้มขลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ 3. มวลสารอาถรรพ์สุดพิเศษ ความขลังไม่ได้หยุดแค่นั้น ท่านยังนำผ้าห่อศพได้สายสิญจน์จากศพผีตายโหงเจ็ดป่าช้าที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคาร ซึ่งเชื่อว่ามีพลังอาถรรพ์แรงมาพันทับหุ่น จานอักขระยันต์หัวใจนักรบเทพยนต์เพื่อเสริมฤทธิเดช 4. อาบแช่ว่านยาและดินอาถรรพ์นำหุ่นไปจุ่มแช่ในน้ำว่านวิเศษที่มีส่วนผสมของใบไม้มงคล7ชนิด ใบตาลใบลาน ใบขนุน ใบคูน ใบพยุง ใบรัก ใบจันทร์ พอกด้วยดินอาถรรพ์จาก7ป่าช้า7ท่าน้ำ ดินกลางนา ดินกลางโบสถ์เพื่อเสริมพลังนำไปชุบ น้ำรักผสมว่านยา และที่มือบรรจุดาบเหล็กที่ทำจากโลหะพิเศษไว้ปราบศัตรู 5. พิธีกรรมปลุกเสกสุดอลังการ ขั้นตอนสุดท้ายคือการปลุกเสกขั้นสูง เรียกธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ หนุนธาตุตั้งธาตุเรียกอาการ32ให้ครบสูตร ปลุกเสกด้วยพระคาถาสารพัดทั้งย่อส่วนขยายส่วน ดำดินล่องหนกำบังตัวหลวงปู่ศุขจะปลุกเสกหุ่นพยนต์นั้นบังเกิดมีชีวิตจิตใจเคลื่อนไหวได้ พุทธคุณครอบจักรวาลหุ่นพยนต์หลวงปู่ศุขไม่เพียงแต่คุ้มครองป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงทางบกทางน้ำอากาศ แต่ยังป้องกันภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ทั้งยังช่วยเสริมดวงบารมีและสามารถดลบันดาลบอกโชคบอกลาภแก่ผู้ครอบครองได้อีกด้วยนี่คือเรื่องราวความพิถีพิถันและพลังอาคมเบื้องหลังหุ่นพยนต์อาถรรพ์ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหนึ่งในสุดยอดเครื่องรางที่เป็นตำนานและหาได้ยากใครมีไว้ครอบครองนับว่ามีวาสนาอย่างสูงครับ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ